โอเค Dynamic Stretching ครับพี่ปอก่อนวิ่ง
ได้
เอาเลยนะครับ
ได้มาเลยครับ
มาตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนเหมือนเดิมครับผมยืนข้างพี่ปอยืนหันหน้าไปหากล้องเลยกันผมเริ่มจากขานะครับก็เท้าก่อนเลยพี่ปอเรา
โอเคครับ
warm up ตัวกล้ามเนื้อนะครับน่องแล้วก็ข้อต่อก็เป็นข้อเท้านะครับผมขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับขึ้นให้สุดแล้วก็ลงให้สุดเลยอย่างนี้นะครับผม นี่เต็มที่
ปลายเท้านี่อยู่ติดกับพื้นนะ
ใช่ครับปลายเท้าติดกับพื้นตลอดแล้วพอเราออกแรงกดนี่เรารู้สึกว่าตัวกล้ามเนื้อน่องต้องทำงานใช่ไหมครับ
โอเคครับ
งั้นข้อเท้าก็จะได้ warm up เต็มที่เปลี่ยนด้านนะครับเราก็จะทำประมาณสัก 20-30 ครั้งพี่ปอ
อือฮึ
จะได้แบบว่า warm ได้เต็มที่หน่อยนะครับงั้นมุมก็จะ ให้สุดมุมจะยิ่งดีนะครับ
คือให้เขย่งขึ้นมาให้สุดเลย
ใช่เต็มมุมเลยงั้นเพราะว่า
โอเค
ให้มีความแบบ ยืดที่สุดและหดที่สุดไม่ต้องแบบ
ให้กล้ามเนื้อมันยืดสุดหดสุด
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ
20-30 ครั้งนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วเราก็ขยับขึ้นต่อมาครับพี่ปอเราขึ้นมาที่เป็นตัวน่องมากขึ้นนะครับอาจจะข้างซ้ายข้างขวานี่งอได้พี่ปอแล้วเราก็จะกดลงไป
ข้าง
หลังตึงแล้วกดตัวลงไปนะครับ
อย่างนี้นะ
bouncing นี่ bouncing มันเรารู้สึกว่าโอ้มันตึงอันนี้ให้ขามันตึงมากขึ้น
bouncing bouncing โอเค
โอเคขาตึงปุ๊บแล้วก็กดลง ตึงตึงลงไปอย่างนี้นะครับ
ตึง
เราจะตึงตัวน่องนี่ครับแล้วตัว hamstring เข้าไปด้วยนะครับต้นขาด้านหลังต้นขาด้านหลังนะครับ
โอเคครับ
อันนี้เหมือนกันนะครับ 20-30 ครั้งนะครับ warm ให้เต็มที่
อันนี้เหมือนเรากวักน้ำเลยนะ
<laughs> เหมือน
ใช่ไหม
แต่จริงๆก็คือตัวแขนเราก็เหมือนแบบได้ทำ dynamic ไปด้วยเนาะ
อ๋อโอเค
โอเค งั้นเปลี่ยนด้านแต่จะมีเห็นนักวิ่งแบบเขาทำอย่างนี้เขาก็ทำแบบ สวิงแขนไปด้วยเลยใช่ไหมครับงั้นก็เหมือนเป็นการ
อ่า อ๋อ
warm ที่มันค่อนข้างจะเป็นลักษณะของวิ่งไปด้วยในตัวซึ่งก็โอเคครับ
คือทำทีเดียวได้ทั้งสองส่วนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะเป็นแบบ lower body กับ upper ทำงานด้วยกันได้เลย
โอเคครับผม
20-30 ครั้งนะยืดตัวน่องนะครับแล้วก็ตัว hamstring มากขึ้น โอเคเราขยับขึ้นมา มากขึ้นนะครับเราจะเป็นตัว ข้อเข่านะครับเราย่อลงไปมานี้นะครับแล้วก็สะโพกด้วยเนาะจริงๆก็เหมือน1/4 squat พี่ปอแล้วก็ยืดขึ้น เวลา
1/4 สควอต
เราขึ้นมานี่ผมอยากให้กระมิบก้น
บีบก้น
แบบม้วนก้นกบนะครับแล้วก็กระมิบก้นเข้าไปนะ
อ่า โอเค
เราย่อมานี่พอแล้วเป็นการ warm แบบตัวข้อสะโพกข้อเข่ากล้ามเนื้อสะโพกต้นขาด้านหน้าต้นขาด้านหลังนะครับนะเราก็ warm นี่ประมาณสัก
โอเคครับ
20-30 ครั้งได้เหมือนกัน warm ก่อน
อ๋อโอเค แต่ไม่ต้องลงสุดเหมือนสควอต
ไม่ต้องลงสุดเราต้องการแค่ warm มัน
ขมิบก้น
กระมิบก้นงั้นมันได้2อย่างครับพี่ปอเป็น warm ด้วยแล้วฝึกแบบตัวหน้าท้องในการทิ้ว
ต้องทิ้วเข้ามา
ทิ้วหน้าท้องเพื่อทำให้ตัว adjust ตัวลำตัว
อ่า
ที่ดีได้ครับ
ก็คือสะโพกเราจะไม่แอนถูกไหม
ใช่ใช่
จะไม่แอนไปข้างหลังอย่างนี้ต้องขมิบเข้ามาข้างหน้า
ใช่ ใช่ นี่เราก็มิบปุ๊บ งั้นพอฝึกที่กระมิบอย่างนี้เวลาเราวิ่งเสร็จแล้วพี่ปอหยุดชุบอย่างนี้ครับเราลำตัวเราจะเป็นแบบพร้อมที่จะแบบอยู่ใน neutral ที่ดีที่สุดแล้วจุดที่ดีที่สุดแล้ว
อ๋อ
ฉะนั้นเหมือนตอน warm ก็ warm เพื่อการแบบใช้ตรงนั้นจริงนั้นตอนวิ่งก็จะได้ใช้จริงแต่ถ้าเราแบบไม่ได้ทำเลยบางทีมันไม่ค่อยได้เนาะมันสับสนงั้น
อ่า อ่าฮะ
20-30 ครั้งทำได้ทุกวัน
โอเค
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ขมิบก้นแล้วก็บิดเอวมาข้างหน้าขมวดข้างหน้าก็ลง
ใช่ ดึงขึ้นมา
ครึ่งเดียวพอ
ครึ่งเดียวม้วนขึ้นมาอย่างนี้ครับ
ต้องพยายามโฟกัสท่านะ
หลังเสร็จ ใช่เสร็จแล้วพอ warm ตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเติมมุมที่สูงขึ้นเมื่อกี้เรา
โอเคครับ
warm มุมที่น้อยไม่พี่ปอแต่ข้อสะโพกนี่มันยกได้สูงขนาดนี้เลยนะ
อ่าฮะ
งั้นเราพยายามยืดมุมมันให้เยอะเลย
อืม
แล้วกดลงมาแล้วเมื่อกี้เหมือนเราไปกระตุ้นมันก่อน แล้วก็พอได้แล้วเสร็จปุ๊บยืดงั้นเรานึกถึงคนที่นั่งทำงานทั้งวัน
ครับ
งั้นมุมในการนั่งเนี่ยมันค้างตลอดเวลาใช่ไหม
อืมฮึ
งั้นมาถึงเราใส่มุมใหญ่เลยบางทีอาจจะเกร็งกล้ามเนื้อได้นาทีไหมครับงั้นเมื่อกี้เราเหมือนเล็กๆก่อนแล้วเราก็ค่อยใส่มุมใหญ่เข้าไปนะครับ
อืม อย่างนี้ทำท่านี้ประมาณสักกี่ทีครับ
20-30 ครั้งได้
โอเคข้างละ
ใส่เข้าไปเลยครับซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายขวา
20
นับรวมแล้ว20 ครั้ง
จับ 20-30 ครั้งได้เลย
ดึงให้ตึงขึ้นมาเลย
ดึงให้ตึงเลยแล้วรู้สึกว่าโอ้ตึงสะโพกเนาะ นะครับ
แล้วก็ทิ้งลงไป
ทิ้งลงไป โอเคนี่เรายืดตัวต้นขาด้านหน้า
โอเคครับ
แล้วก็จับปล่อยถ้ามันจะยอดเยี่ยมนี่เราออกแรงเตะขาใส่มือตัวเองนิดนึง
มันก็จะรู้สึกตึงมากขึ้น
เราเตะ ใช่มันก็ตึงมากขึ้นนะครับ เราก็จะออกแรงเตะจึ๊กนิดนึงนะครับ ออกแรงเตะจึ๊กนิดนึงนะครับมันก็จะตึงมากขึ้นคือนิดๆหน่อยๆเลยได้เลยครับ ยืด อันนี้เหมือนกันครับ 20-30 ครั้งเรายืดต้นขาด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วเราก็มาด้านนอกนะครับ ขึ้นไปเพราะเมื่อกี้ด้านหลังนี่เราทำไงเราเริ่มต้นแล้ว
โอเค
ด้านนอกตัวกล้ามเนื้อที่เป็น ITB อะไรเงี้ยครับตรงนี้ได้เลย อย่างของพี่ปอยสองข้างเนี่ยลองดูนะครับสองข้างสมมาตรดีมากเลยเท่ากัน ของผมนี่ได้ข้างนี้ ข้างนี้นี่โดเดเลยงั้นละผมปัญหาบาดเจ็บของผมมักจะเกิดขึ้นจากข้างนี้
อ๋อ เพราะว่ายืดเหยียดได้ไม่เท่ากัน
ครับมุมที่มันไม่เท่ากันของผม
เราต้องทำบ่อยๆเหรอ
งั้น จริงผมต้องยืดที่จะเป็นอีกท่าหนึ่งเพื่อทำให้สองข้างมันมีความแบบ
อ๋อ
balance มากขึ้น ฉะนั้นจริงๆมันเราเหมือน test ตัวเองได้ไปในตัวพี่ปอว่าแบบเฮ้ยถ้าสองข้างคุณยกขึ้นมามันเท่าๆกัน
อืมฮึ อ่า
เป็นเรื่องที่ดีนะแต่มันถ้าเป็นเหมือนผมนี่เราอาจจะต้องดูความละเอียดของ
กล้ามเนื้อ
สะโพกมากขึ้นความยืดในมุมนี้แข็งแรงอาจจะเท่ากันได้แต่ความยืดหยุ่นของผมไม่ค่อยดี
อื ม โอเคครับนี่ก็ได้ข้างเท้าด้าน
โอเค ด้านข้าง
ต้นขาด้านนอกไปแล้วด้านข้าง
นะเราก็ ขยับขึ้นมาเป็นลำตัวครับจริงๆลำตัวก็ต้องยืดเนาะเหยียดแล้วก็เอนลงไปง่ายๆนะครับ กล้ามเนื้อพวกนี้เป็นกล้ามเนื้อที่เชื่อมนะครับระหว่างข้างล่างกับข้างบน ครับพี่ปองั้น
อ๋อ
พวกกล้ามเนื้อพวกนี้ก็ยืด
อันนี้เราบิดสักประมาณกี่ทีฮะ
ผมว่า 20-30 ครั้งได้เหมือนกัน
ก็นับในใจเลยซ้ายขวานับรวม 20 ครั้ง30
ใช่ขวา
ครั้ง
แล้วถ้าจะยอดเยี่ยมกว่าก็คือเหมือนเดิมครับเราต้องทิ้วหน้าท้องไว้
อ่า
ก็จะแบบเกร็งทิ้ว
ขมิบก้น
ใช่ครับซ้ายขวาไปเรื่อย
แล้วก็เก็บท้องเข้ามา
ใช่ครับ
ให้รู้สึกว่าลำตัวเราตรง
ถูกต้องครับหมุนก้นกบตลอดเวลา
ครับ
ในเรื่องพวกนี้นะทำซ้ำๆนี่ครับทำซ้ำๆที่ถูกต้องเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนตัวเราเอง
อืม
โอเคงั้น ไม่ทำก็ไม่เปลี่ยน
อ่า
โอเคขึ้นมายืดหน้าอกต่อกับกล้ามเนื้อหลังเราผลักแล้วก็กอดแล้วเวลาเราดันไปสุดนี่ครับเรากล้ามเนื้อหน้าอกก็จะโดนยืดออกเราโอบเข้ามานี่กล้ามเนื้อหลังก็จะยืดออกเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็สวิง 20-30 ครั้งได้เหมือนกันครับ ชึบให้สุดเลย มันจะได้
ไม่ใช่การคือการวิ่งเนี่ยมันไม่ได้แค่ dynamic warm up แค่ขาอย่างเดียวนะ
ครับ
ต้องทั้งตัวนะ
upper ต้องใช่
จำเป็นด้วยเหมือนกันนะ
จำเป็นเพราะว่าจริงๆเราต้อง coordination ไปต้องทำงานด้วยกันว่างั้นเถอะนะครับ
อืม อ่า
เห็นบอกว่าวิ่งนี่เป็นการใช้กล้ามเนื้อที่ค่อนข้างจะเกือบจะ 100%หมายถึงว่าที่ต้องเกิดการหดและคลายตัวนะครับ
อืม ครับผม
โอเคดันขึ้นบน
สวิงขึ้น
ฉะนั้นเวลาถามว่าถ้าเรา weight training ไงพี่ปอ
ครับ
เรา full body ดีไหมก็ถูกต้องอยู่แล้วครับ
อืม
มันต้อง full body อยู่แล้วเพราะกล้ามเนื้อทุกเกือบทุกมัดที่ต้องทำงาน
อืม
อาจจะทำน้อยกว่าชาวบ้านหน่อยก็กล้ามเนื้อหน้า
อ่า <laughs> เฮ้ยแต่เห็นพวกคนที่เขาเล่น weight หนักๆอ่ะเขาชอบเล่นแต่ข้างบนนะข้างล่างก็ไม่ค่อยเล่นนะ
ครับ นั่นน่ะ ใช่คืออาจจะมองว่าลักษณะของการแบบอะไรแบบ
เออข้างบนจะต้องโตนะ
โชว์กล้ามเนื้ออะไรเงี้ยครับแต่ว่าศักยภาพของแต่ว่ามันยอดเยี่ยมอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ลดน้ำหนักพี่ปอกล้ามเนื้อข้างล่างนี่มันเยอะกว่า
อ่า
ใช่ไหมมัดมันใหญ่กว่าให้คุณ
อ่าอ่าอ่า มันดีกว่ายังไงอ่ะ
ทิ้ง กับหน้าเล็ก หน้าเล็ก
อ่า
นั่นเต็มที่ในการหดและคลายของตรงนี้ใช้พลังงานใช้แคลอรี่น้อยกว่าแต่ดูมัดนี้งอ squat นี่
อ๋อ
ต้นขาด้านหน้าสะโพกต้นขาด้านหลังทำงานด้วยกันทั้ง 3-4 มัดรวมถึงลำตัวตรงนี้อีก
อ่า
ฉะนั้นออกแรงหนึ่งครั้งเนี่ยใช้มากกว่าแต่ดูอันนี้ หน้าขาหน้าแขนกับด้านหลัง2มัด งั้นเล่น upper กับเล่นถ้าผมมองว่าคนลดน้ำหนักนะเล่น lower แบบ ใส่ไป
มันจะช่วยลดน้ำหนักได้ดีกว่า
ด้วยช่วยกระตุ้น
มันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อเผาผลาญได้ดีกว่าใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ครับใช่ครับเป็นอย่างนั้นโอเคต่อไปคือสวิงแขนได้เลย
อ่ะท่าไหนต่อครับ สวิงแขน
เราก็ยืนสวิงไปตัวนี้ก็เป็นคือทั้ง Dynamic Stretching
ครับ
แล้วก็เป็น Running Drill ไปในตัว
อืม
Running Arm Swing ไหมครับเราพยายามที่จะให้มันอยู่ตรงใกล้ข้อสะโพกนี้นะครับแล้วก็ผลัก
อ่ะ
ข้อศอกของเราทิ่มไปในหลังนี้ไหมครับเรารู้สึกว่าบีบกล้ามเนื้อมันนี้เลยพี่ปอถูกไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่เราจะสวิงไปอย่างนี้
ก็คือใช้กล้ามเนื้อทุกมัดในการ
ใช่ในการจะวิ่งถลัง
สวิงกลับก็ดึงใช้หลังดึง
ใช่คือหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังอย่างนี้นะครับ
หน้าหลังหน้าหลังโอเค
ฉะนั้นมันมุมตรงนี้มันน้อยนะแต่ว่าจะต้องให้ข้อศอกเนี่ยผลักไปหลังเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราผลักอย่างเงี้ยครับตัวเราจะ lean forward ได้ง่ายกว่าแต่ถ้าลองแขนอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยการที่จะ lean forward มันยาก
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะโมเมนตัมมันไม่ได้ไปแต่ถ้าเราอย่างนี้เราเทเนี่ยน้ำหนักมันจะเนี่ยพี่ปอรู้สึกว่ามันเอ็นมาที่ปลายเท้า
อ๋อ รู้สึกว่าเราจะไปข้างหน้านะเออ
ใช่งั้นแขนนี่ก็เป็นจุดที่ทำให้ lean forward ได้ง่ายกว่า
อืม
lean forward นี่ 6% เองนะ มันไม่ได้แบบ มันแค่6%ของจาก 90% นะ
โอ้แต่พอทำท่านี้แล้วเรารู้สึกไปข้างหน้านะ
ใช่มันก็จะเอ็นมาหน้าได้ง่ายกว่า
ไปข้างหน้า
งั้นพวกแบบรองเท้าอย่างตัวนี้มันไม่ได้เป็นมันเป็น zero drop มันหน้าหลังเท่ากันอาจจะแบบเอ็นไปหน้ารู้สึกว่าน้อยกว่าหน่อย
อืม
แต่ลองสวิงแรงขึ้นก็ไปอยู่ดีถูกไหมครับงั้นอย่างตัวนี้ก็เป็นงั้นต้องการให้อยู่ตรงน้ำหน้าโอเค
อ่า โอเคครับ
เพราะว่าถึงตรงนี้แล้ว ที่ drill พี่ปอเรา drill ที่ มันเกี่ยวเลยนี่
อันนี้คือเรา warm up เรียบร้อยแล้ว
ใช่
เสร็จแล้วนะครับ Dynamic Warm Up ก็ประมาณนี้
จริงจริง drill ก็เป็น Dynamic Stretching ได้เหมือนกัน
อ๋อโอเค
ได้ทั้งเป็นตัว warm up แล้วก็เป็นตัวที่ เตรียมพร้อมเมื่อจะไปลงความเร็วหรือใดๆอย่างเงี้ยครับเหมือนกันผมว่ามัน
ก็คือทำต่อกันยาวเลย
ได้เลยได้เลยโอเค
มางั้นต่อเลยครับมาโค้ช
ทีนี้เราสามารถทำแบบยืนอยู่กับที่
ครับ
โอเคฉะนั้นผมต้องการมี2จังหวะก็คือจังหวะที่เราดึงกับจังหวะที่ตบตบนี่ออกแรงตบเท้าลงหาพื้นเนี่ยนะครับออกแรงจากสะโพกพี่ปอ ฉะนั้นพอเรายกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ยกขึ้น
แล้วเราก็วางลง
วาง
งั้นเราสังเกตนะพี่ปอว่าเวลาเราวางลงธรรมชาติของเราเนี่ยมันจะวางจากตำแหน่งที่เป็นปลายเท้าไปหาส้นเท้าเสมอไหมครับ เห็นไหม
อืม
เราแบบงั้นนี่คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของเราเลยนะครับงั้นเวลาเราวิ่งเราก็จะวางตำแหน่งตรงจากปลายเท้าไปหาส้นเท้าเสมอนะครับ
อันนี้ตอนนี้ผมใช้กล้ามเนื้อมัดต้นขาด้านหน้าดึงขึ้น
งั้น ในการดึงใช่ครับแต่ว่า
แล้วตอนที่ลงเนี่ย
point หลักคือเราต้องออกแรงจากสะโพกในการวางกดลงไป
อ๋อเหมือนเหยียบลง
อาจารย์ เหยียบลงเหยียบลง
ให้ใช้สะโพกเหยียบลง
ใช่ใช่ใช่โอ้คำนี้ดีเลยครับเหยียบลงฉะนั้นมันหมายถึงว่าอันนี้ก็คือ
โอเค
การฝึกที่จะ เปลี่ยนแปลงมันต้องจากยืนเพราะเราจะเราจะไกด์กันง่าย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เราจะดูอ๋อเออพี่ปอ get ทันทีว่าอ๋อนี่ยกใช่ไหมโค้ชแล้วเวลากดลงมามันออกแรงจากสะโพกวางเหยียบลง
อืม อือฮึ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราทำเร็วเลย เราแทบจะจับอะไรไม่เจอเลย
อืม
งั้นต้องเริ่มจากยืนก่อน
อืม
ยืนก่อนงั้นพอเริ่ม get แล้วโอเค ทีนี้ครับเราออกแรงที่จะเฉือนออกมามากขึ้นพี่ปอล็อกมุมนี้ปุ๊บ แล้ว
เฉือนลง
เราจะมีเสียงครูดไปหลังเฮ้ย เนี่ยเหยียบแบบรู้สึกได้มากขึ้นเพราะว่าออกแรงจากสะโพกมากขึ้นใช่ไหมครับ
อือฮึอือฮึ
ฉะนั้นอันท่านี้คือ hanging ที่เราเรียกว่าเข่าเตี้ยเนี่ย
อ่า
จะทำสองลักษณะก็ได้พี่ปอทำต่อเนื่องไหมนะครับแต่ถ้าผมทำอย่างนี้ เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่วิ่ง pace 8 pace 9เรา hanging แบบ คอยเท้าแบบนี้ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดเลยครับพี่ปอเพราะมันฝึกที่จะวางเท้าแต่เหมือนลักษณะที่พี่ปอทำเมื่อกี้พี่ปอทำอันนี้ลักษณะที่ต้องเป็นคนที่วิ่ง
อืม
pace ที่ลึกขึ้น pace 4 pace 5 pace 3ครึ่งเพราะอะไรเราต้องการแรงในการกระแทกเพื่อต้องการที่จะผลักตัวไปข้างหน้าเพื่อได้ความยาวก้าวถูกไหม
อ่า พอเหยียบมาแล้วก็พุ่งไปต่อเหยียบมาแล้วก็ไปต่อ
ใช่ฉะนั้นแต่ว่าเหยียบเหมือนกันเห็นไหมพี่ปอเหยียบที่จะแบบมีมุมที่มากขึ้นแต่ผมเหยียบลงตรงเพื่อความ
ครับ
support แล้วก็ pace ที่เราวิ่งมันความยาวก้าวมันน้อย
อือฮึ
pace 9 pace 8เงี้ยเรา hanging ท่านี้ไม่ผิดเลยครับ งั้นเดี๋ยวผมจะให้พี่ปอทำแบบ พี่ปอทำแบบนั้นผมทำแบบนี้
อันนี้ก็คือเป็นท่าหนึ่งในการ warm up ได้
เป็นท่าเดียวกันทั้งสองท่าแต่ว่าแยกเป็นสองกลุ่มผมทำเป็น
อ่า
pace 7 pace 8 pace 9เราซอยเท้าแบบนี้สบายๆเราก็ได้
ครับ
cadence เราได้สการวางเท้าใช่ไหมครับ แต่ดังนั้นมันออกแรงแม้เสียง
ฟึด
ที่ว่ามันฟึดฟึด
ฟึดฟึดฟึด
มันก็จะกุยไปแล้วหน้าแต่ของผมนี่ย่ำเท้า วางลงให้ใต้ข้อสะโพกตัวเองอย่างเดียวแต่ลองดูครับของพี่ปอต่อให้ลากมาก็วางใต้ข้อสะโพกเหมือนกันถูกไหมครับ
อืม
เห็นไหมฮะทักษะเหมือนกันแต่ว่า action ที่ใช้กับ pace มันต่างกัน งั้นเอาพี่ปอลองปรับมาเป็นแบบ pace 8 pace 9
ตอนนี้เนี่ยจะรู้สึกปวดที่บริเวณก้นแสดงว่าเราโฟกัสกล้ามเนื้อถูก
ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
งั้นถ้าผมว่า pace 3พวกแบบ ผมก็ต้องแบบ กดลงมานะ ความแน่นในการแบบ hanging ครับ
อ่า
ตบนี่มันก็ตะกุยเพื่อจะพุ่งไปด้านหน้านะครับ
ถ้าอย่างนี้ลักษณะนี้ประมาณสักกี่นาทีในการวอร์มครับ
ผมว่าสักนาที2 นาทีก็ได้
โอเค
นะครับแล้วก็พอเราเริ่มรู้สึกว่าอ๋ออันนี้คือตบเรา get แล้วเราไกลแล้วเราอยากได้ที่เป็นตัวดึง
อืม
เมื่อกี้พี่ปอบอกเราดึงเนี่ยถ้าเป็นดึงที่ถูกต้องกล้ามเนื้อ2กลุ่มที่ต้องทำเสมอคือสะโพกต้นขาด้านหลัง เวลาเราดึงนี่คือเราดึงจากกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง
อ่าฮะ
เราเช็คง่ายๆเรามือมาอย่างนี้แล้วดึงลงมานะครับ
ไงนะ
ดึงขึ้นมาปุ๊บ ดึงขึ้นมาตรงอย่างเงี้ยครับเราอยากรู้ว่าแบบมุมมันใช่หรือเปล่าพี่ปอดึง งั้นข้อนี้กับข้อนี้ทำงานด้วยกันไหมดึง งั้นเรามีพี่ปอหยุดเห็นไหม พอครึ่งเห็นไหมครับอันนี้ครึ่งหนึ่ง
อ่า
ปึ๊บยกมานะมีมุมครึ่งนี้ครึ่งหลังครึ่งครึ่ง
โอเค
แต่ว่าถ้าเราทำอย่างนี้
อ๋อถ้าแบบ
ใช่ไหมมันเป็นกับงอพับอย่างเดียวแต่ไม่ได้เป็นการ
เออ
action ใดๆเจอกับ ฝั่งนี้งั้นมันทำร่วมกันนะครับงั้นต้องการดึงแบบนี้ เห็นไหมครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่ง
ดึงส้นเท้าขึ้นมาหาสะโพก
ดึงส้นเท้ามาหาสะโพกอย่างเดียวเลยแต่กล้ามเนื้อ action ที่หลักก็คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง
อ่าครับผม
ดึงขึ้นมานะครับทำอย่างนี้ให้ได้ก่อนให้ได้สุดอ๋อเคลียร์แล้วอ๋อโอเคโอเคเป็นแบบนี้เอง ถ้าอย่างนั้นก็เราค่อย jog ช้าๆเราก็ทำช้าๆขึ้นมาแล้วก็เริ่มแบบ ทีละข้างทีละข้างแล้วแบบไม่ jog อย่างนี้ก่อนนะครับช้าๆแล้วก็ข้างเดียวชุบขึ้นมา
อ๋อเจ้าเบาๆก่อน
อ่ะ ถูกไหม นี่ งั้นเรารู้สึกว่าพอเราสั่งคำว่าดึงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังดึงถูกต้อง นี่ ดีครับ
อืม
นี่พอเราเริ่มจะไกลที่มันดึงได้ดึงถูกต้องถูกต้องถูกต้องเลย งั้นแรกๆนะครับพี่ปอสมมติว่าเราเป็นเพื่อนๆทำใหม่เราดึงข้างเดียวก่อน
อ่าฮะ
เราสั่งข้างเดียวถนัดก่อน เอาให้มันชินเลยแล้วเดี๋ยวพออีกข้างหนึ่งมันจะไปตามกันได้แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ไม่มีใครแบบวิ่งข้างหนึ่งยกข้างหนึ่งไม่ยกมันเป็นไปได้ยาก เพราะว่าสมองมันสั่งไปพร้อมๆกันนะ
อันนี้ แต่นี่ก็ใช้สมองสั่งมากเลยนะ
ใช่ ผมชอบคำนี้เพราะอะไรเพราะเวลาเราเปลี่ยน running form นี่เราเป็นการสั่งการไม่พอ
อืม
สมองสั่งเป็นกล้ามเนื้อฉะนั้นมันหนึ่งเปลี่ยนใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราปล่อยให้มันแบบอิสระเนี่ยโดยแบบจากความจำเดิม
อืม
จาก memory เดิมเนี่ยมันก็จะเป็นทักษะเดิมฉะนั้นเราต้องมีสติกับสมาธิในการที่สั่งมัน
อืมฮึ อ่า
นะมันถึงจะเปลี่ยนเป็นลักษณะที่เป็นเปลี่ยนแปลงใหม่ถูกไหมครับ
โอเค
โอเคพอพี่ปอเริ่มรู้สึกเอ้ยดึงได้แล้วโค้ชกลับมายืนใหม่ครับพี่ปอ
เพราะ ครับ
ผมต้องการพี่ปอเอาสองอันมารวมกันเราดึงปุ๊บ เราเทน้ำหนักแล้วไปตบ เราดึงปุ๊บนี้ก่อนพี่ปอหยุดปุ๊บแล้วเราก็ ต้องทิ้งตัวมันหน้าเหมือนจะก้าวไปหนึ่ง step ยก พี่ปอรู้สึกไหมสองอันดึง
ดึงเอ็น
เอ็น ตบ ฉะนั้นขาข้างนี้มีหน้าที่ในแกแบบทิ้งตัวแล้วก็ตบพี่ปอทิ้งมาอีก ปุ๊บ ปุ๊บ ทีนี้เวลาตบหยุดเดี๋ยวพี่ปอผิดตรงนี้นิดหนึ่งก็คือว่าเวลาถูกต้องเวลาหยุดนี่แสดงว่าตำแหน่งที่วางใน ส้นเท้าเข่าสะโพกต้องอยู่ตรงกัน
แนวตรงกันเลย
ถูกต้องฉะนั้นถ้ามันหยุดอย่างนี้นี่มันมีการเบรกที่เกิดการกระแทกที่สูงแต่ถ้าเราหยุดแบบนี้
อ๋อ อ่าฮะ
เห็นไหมน้ำหนักมาอยู่เท่ากันหมดแล้ว
อืม
แต่ถ้าหยุดแบบนี้ชึก เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย นะครับงั้นพยายามอย่างมันเป็นการฝึกได้ทั้งสองสามอย่างเลยดึง
อืมอืม
ดึงเสร็จปั๊บปุ๊บตบ แหมวางถูกต้อง ลองทิ้งมาแบบ ซึบให้ส้นเท้าพี่ปอนี่ส้นเท้าแบบสุดอย่างนี้เลยนะ ให้งอแบบ นี่
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ถูกต้องดึง นี่ผมต้องการอย่างนี้เลย ดึง เยี่ยม ดึง นี่ ดึง นี่ อีกทีหนึ่ง โอเคงั้นเรา ก็จะเอามันมารวมกันชี้ถ้าสมมติเราทำเคลื่อนที่ใช่ไหมครับพี่ปอเราทำเคลื่อนที่เป็นอย่างนี้นะครับเราดึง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  งั้นพี่ปอดึงเดียวก่อนนี่คือดึง
อืม
ถูกไหมครับนี่เราดึงเดียวดึงดึง ดึงแต่เมื่อกี้อันที่เรายืนทำนี่เราดึงแล้วก็ตบ
อ่าฮะ
แต่ว่าเอาดึงก่อน เราต้องค่อยๆค่อยๆป้อนให้ ตัวเองแบบได้ทีละอย่าง
อืมฮึ
ดึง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  โอเค รอบนี้เราจะ ดึงแล้วก็ตบลงพี่ปอ
โอเค
ฉะนั้นเราดึงไปก่อนสักแป๊บหนึ่ง
ลองดู
ดึง
ดึงดึง
ดึงดึง
ดึง
ดึงดึง ตบ
โอ้ มันจะไปข้างหน้านะ
นั่น
ถอยไปหน่อยเดี๋ยวชนละ <laughs> เดี๋ยวชนละอ๋อ
<laughs> ตบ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 ต่างไหมพี่
เออเออโอ้ได้ feel แบบนี่เลยอ่ะ
ถูกไหม ใช่
ได้ feel แบบพุ่งไปข้างหน้าเลย
งั้น ใช่เอาขออีกทีนึงเปลี่ยนขาเปลี่ยนขา
อ่า
ดึงก่อนดึงดึงดึง ดึง ดึงงั้นพอเราดึงจน get แล้วเราก็ ตบ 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 อ๋อ
โอ้
เป็นไง
ดีดีดีมากครับ
มันต้องเป็นอย่างนี้งั้น พอเราตบเนี่ยเราเจอว่าตัวมัน lean forward ได้
อ่า
มันไม่มีการยั้งตัวอย่างนี้เลยเพราะมันตบปุ๊บมันพร้อมจะ
มันจะไปข้างหน้าต่อ
ไปด้านหน้าอยู่แล้วนะ งั้นสองท่าง่ายๆครับ hanging single butt ใช่ไหมฮะงั้น เราเวลาเอาสองท่ามารวมกันก็ hanging และ single butt แต่เริ่มจาก
โอเค
single butt ก่อนแล้วก็ hanging
single bar ก่อนแล้วก็ hanging
ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยทำสองเท้า
ใช่
เป็นสุดท้าย
พยายามทำทีเดียวให้ได้
ไหนลองทำสองเท้าสิเป็นยังไงบ้าง <laughs> ไหนๆกัน
<laughs> นั่น
เออสองเท้าสิ
ผม ทำสองเท้าแล้วก็ดึง
ดึงดึง
นะ เอ้ย
แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าตบมา
ฉะนั้นใช่พอพี่ปอเอ็นนิดเดียว
ไปข้างหน้าเลย
แล้วพี่ปอก็ไปเลยฮะ
ไปแล้ว
<laughs>
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณ PUMA Thailand ด้วยขอบคุณโค้ชโอด้วย
ครับผม
อย่าลืมไป Dynamic Warm Up แบบนี้กันแล้วก็ซ้อมดีแบบนี้บ่อยๆ
ครับผม ครับ
เขาจะได้วิ่งได้ดีขึ้น
ได้เลย
เหนื่อยเลย
เหนื่อยเลย
เจอกันใหม่